สวัสดีค่ะ อัสสลามุอะลัยกุม วันนี้ดิฉันจะพาเพื่อนๆมาที่อาบูดาบีค่ะเพื่อนๆค่ะที่นี่ ที่ซูเปอร์มาร์เก็ตจีนที่ใหญ่ที่สุดในอาบูดาบี หมายถึงว่าในเมืองนะ ในเมืองนี้นะ ไม่ได้อยู่ในเมืองอื่น เราพูดถึงอาบูดาบีโอเคไหมซูเปอร์มาร์เก็ตนี้ใหญ่ค่ะ มีหลายอย่าง มีของไทยขายด้วย ดิฉันก็เลยพาเพื่อนๆมา อันนี้หน้าข้างหน้าเขาจะเป็นแบบนี้เห็นไหม วีมาร์ทที่จอดรถก็ไม่ค่อยมีค่ะ เต็มเห็นไหม อันนี้บริเวณนี้เห็นแบงค์มีแบงค์มีตึกจะลักษณะนี้นะ คนไหนที่ไม่เคยมาหรือว่าคนไหนมาแล้วก็ไม่เป็นไรสำหรับ ที่บอกนี่สำหรับคนที่ยังไม่เคยมาค่ะเผื่อเขาอยากมา จะเป็นแบบนี้ค่ะเพื่อนๆค่ะ ดิฉันก็เดินเข้ามาแบบนี้ค่ะ <laughs> เดินเข้ามาแบบนี้ยังต้องมาพากให้คนอื่นได้ยินอีก อืม แปลก ทางนี้ค่ะ ตรงนี้จะมีเป็ดขาย เนี่ย ไม่ได้ซื้อมาหรอก เพราะตัวเองก็มีเป็ดยังไม่ได้ทำกินเลยเป็ดอะมีเป็ดด้วย มีอาหารหลายๆอย่าง มีชูชิด้วย มีกิมจิด้วย เนี่ยชูชิเห็นไหม ไม่ได้ซื้อค่ะ อาหงอาหารก็ไม่ได้ซื้อหรอก จิมกิมจิของเขาก็จะมีอีกที่หนึ่งอยู่ข้างบนเยอะมาก อลังการงานสร้าง ปกติที่นี่จะมีทุเรียนนะ แต่วันนี้ไม่มี มีแต่แบบแช่แข็ง อันนี้คือผลไม้ เดี๋ยวจะพาดูผลไม้ไทย มีผลไม้ไทยด้วยนะคะเพื่อนๆค่ะ อันเนี้ยเห็นไหม ลำไยจากไทยค่ะเพื่อนๆ เลิศบ่เลิศ แต่ไม่ได้ซื้อ ช่วงนี้ต้องคุมหวานเพราะว่าลำไยมันมีหวานเยอะไง อันนี้ผลไม้มาจากเมืองจีนเคยซื้อกินนะลูกใหญ่เนี่ยอร่อยมาก แต่งวดนี้ไม่ได้ซื้อค่ะ แบบนี้ อันนี้เห็นไหม อะไรคะ <laughs> ผลไม้ไทยค่ะ มีเงาะ มีมังคุด เนี่ย แล้วก็มีฝรั่งด้วยค่ะ มีน้ำมัน มีน้ำมะพร้าวอ่อนด้วย เห็นไหม มะพร้าว จะประมาณนี้ แต่ I love อะไรรู้เปล่าคะ I love สละอินโดนีเซีย ของในนี้ไม่ได้กินเงินดิฉันนะ ขนาดมะม่วงไทยยังไม่ได้กินเงินดิฉันเลยค่ะ ไม่ได้กินเงิน ไม่ได้คิดแบบเฉยๆไง ไม่ได้คิดอยากอะ่ะ ก็เลยไม่ซื้อ แต่เห็นสละของอินดีอินโดนีเซีย ดิฉันซื้อเลยค่ะ ราคาก็พอๆกับมะม่วงไทยหรือเปล่า ไม่แน่ใจ ไม่ได้ดูราคาด้วย หยิบมากล่องหนึ่งก็อร่อย มะม่วงกินตอนไหนก็ได้ แต่สละอินโดนีเซียนี่ มันไม่มีนะ ปกติอะหายาก จะประมาณนี้ค่ะ คลิปนี้อาจจะยาวหน่อยนะ เพื่อนๆขา ขออภัยกับเสียงแหบแห้งอีกแล้ว ตรงนี้ก็จะเป็นพริก อันนี้ถูกดิฉันจัดมา เห็นไหม บางที่จะเจ็ดสิบแปดสิบ อันนี้แค่สามสิบ สามสิบกับสี่สิบเนี่ย เนี่ย ดิฉันก็ซื้อมาค่ะ ซื้อมาตุน เดี๋ยวไปเมืองไทยคราวนี้ดิฉันจะขนมาสักสี่ห้าโลเลยพริกเนี่ย งวดก่อนขนมาแค่สองโล กินได้กี่เดือนเองเพื่อนๆ ดิฉันแช่ฟรีซไว้ค่ะ บางคนเขาไม่กินนะแช่ฟรีซ แต่ดิฉันกิน กินเพื่ออยู่ค่ะเพื่อนๆค่ะ ดิฉันไม่ใช่อยู่เพื่อกิน อันนี้ของไทยเห็นไหม ข่าไทย ใบมะกรูดไทย จะประมาณนี้ค่ะ ส่วนอันนี้กิมจิค่ะ ไม่ได้ซื้อค่ะ เพราะว่าดิฉันทำเป็น ไม่รู้รสชาติเหมือนของเขาไหม แต่ก็ทำเป็นนะ โอเคไหม ส่วนอันนี้ อะไรคะ น้ำมะพร้าวจากไทยค่ะ ไม่ได้ซื้อเหมือนกัน ถ่ายไหมเพื่อนๆดูเฉยๆ เห็นไหม Made in Thailand อืม เยอะ ไม่แพงด้วยนะ ห้าสิบหกสิบประมาณนี้หรือเปล่า บางทีก็ลดราคา จะได้แบบนี้ค่ะเพื่อนๆค่ะ หกสิบบาทเอง เจ็ดสิบบาทเองเห็นไหม ราคาพอกับที่เมืองไทยเลย ย้อนมาดูผลไม้อีกแล้ว อันนี้ก็ไม่ได้ซื้อ งวดนี้ไม่ค่อยนี่ ไปไปหาแต่ว่าเส้นขนมจีนค่ะเพื่อนๆค่ะ อยากได้เส้นขนมจีน แต่ว่ามันไม่เลิศอย่างที่เพื่อนๆกิน คนที่อยู่ที่แถวยุโรปหรือว่าอเมริกาเขาก็จะมีของเวียดนาม ดิฉันหาไม่มีที่นี่ ขนมจีนเวียดนามไม่มี มีแต่ของไทยมันจะเส้นแบนๆ มันก็ไม่เลิศไง ก็ไม่ได้ซื้อ ของเกาหลีก็ไม่ได้ซื้อ งวดเนี้ยซื้อของจีนที่เป็นเส้นหนาๆ แล้วก็แบบเหนียวๆอ่ะ อันนี้แก้วมังกรของเวียด อ่านแล้วของเวียด อืม เยอะนะ จะได้แบบนี้ค่ะเพื่อนๆค่ะ อันนี้ อันนี้ค่ะ กล่องเลยสองร้อยบาทเนี่ย ไหวไหม ไหวดิฉันซื้อ แสดงว่าโลละสี่ร้อย เนี่ย เนี่ย แพงกว่า แพงกว่ามะม่วงอีก ฉันซื้อกินค่ะ ฉันชอบ อร่อย ไม่เหมือนสละเมืองเมืองไทยนะ อันนี้มันกรอบแบบ กรอบเหมือนชมพู่หรือมันอะไรสักอย่างอะ แต่มันอร่อยอะ อืม ก็เลยเอา จะได้แบบนี้วนเวียนอีกแล้วจ้า วนเวียนทำไมจ้า มาดูเห็ด เห็ดก็ถูก ถูกมาก สามสิบสี่สิบค่ะ เพื่อนๆขาดูดิ แต่ไม่ได้ซื้อ เพราะอะไรไม่ซื้อ ก็เคยซื้อมาแล้วก็เลยไม่ซื้อ แช่ไว้นานๆมันก็ไม่ใช่จะอร่อยไงคะเห็ด นี่ค่ะ จะประมาณนี้ ถั่วงอกก็มี มีหลายอย่างค่ะ เพื่อนๆค่ะ ดิฉันก็จะพาเพื่อนๆไปดู ดูอะไรจ๊ะ เดี๋ยวจะพาไปดูเส้น แต่ได้คะน้ามาแล้ว คะน้าก็โลละแปดสิบ ก็โลถูกไงแปดสิบอ่ะ ฉันก็ซื้อมา ร้อยกว่าบาทก็ได้เยอะอยู่ ปกติจะซื้อมาเยอะ จะซื้อมาตุน แต่งวดนี้ไม่ได้ตุนไง เผื่อได้ไปซื้ออีก เห็ดก็จะถุงละเท่าไหร่เนี่ย สามสิบ สี่สิบ เนี่ย เห็นไหม ถูก แต่อยู่ไกลเหลือเกิน จากบ้านดิฉันมาถึงนี่ ห้าสิบกิโลค่ะ แต่ก็ต้องมาไง อืม นี่ค่ะ เอ่อ อันนี้อีกแล้ว แอปเปิลอีกแล้ว สวยเนาะ มีทั้งแอปเปิล มีทั้งสาลี่ค่ะ เพื่อนๆค่ะ ฉันก็จะพา ดูจะพยายามรีวิวค่ะเพื่อนๆ จะพยายามแถวนั้นเป็นไข่ แถวนี้อาหารสด แถวนี้ก็เป็นผัก ผักเหมือนร้านทั่วๆไปอะ เหมือนร้านซูเปอร์มาร์เก็ตทั่วๆไปอะค่ะ แต่จะเน้นว่าผักที่คนเอเชียกินไงคะเพื่อนๆ มีถั่วมี อะไรอะ ไม่ได้ซื้อหรอก ซื้อแค่ผักคะน้า เพราะว่าชอบกิน อันนี้ Amazing อันนี้ made in อ่า มาเลเซียค่ะ ไม่ใช่ของไทยนะ กล่องละเกือบแปดร้อยบาทไทยอ่ะเพื่อนๆ แต่ไม่ได้ซื้อกินหรอก เพราะมีความรู้สึกว่า เขาไม่ใช่หมอนทองใช่ไหม ทำไมเขาเป็นสีนี้ หรือว่าโดนแช่แข็งแล้วก็เป็นแบบนี้ นี่ค่ะ Product of Malaysia เห็นไหม อืม เห็นไหม ราคา แต่มีคนบอกอร่อยนะ มีคนขนไปหลายกล่องด้วย แต่ว่าดิฉันคิดว่า ยังไม่ ยังไม่ พอที่จะ จัดนะคะ ก็เลยไม่จัด เพราะว่าเคยกินสดมันก็อร่อยอะเนาะ อันนี้ค่ะเส้น เดี๋ยวเราจะมาตามหาเส้นกัน เส้นขนมจีนอะ ไม่มี ตรงนี้ไม่มี ต๊อกก็ไม่ได้ซื้อ จริงๆต้องซื้อต๊อกป๊อกกี้มาด้วย แต่ไม่ได้ซื้อ มันรีบๆ มันยังไงไม่รู้เวลาไปค่ะ เพื่อนๆค่ะ ดิฉันก็ได้แต่ที่จำเป็นค่ะ ก็พาเพื่อนๆมาดู ได้วิดีโอมาให้เพื่อนๆดูค่ะ เท้าไก่ก็มีนะ แต่ว่าไม่ได้จัด งวดนี้ไม่ได้จัด มีความรู้สึกว่า เท้าไก่แพงเท่าเนื้อไก่เลยเหรอ ก็รู้สึกนอยก็เลยไม่จัด <laughs> เป็น เป็นผู้หญิงนอยเก่งค่ะ ก็เลยไม่จัด อันนี้ค่ะผักคะน้าดิฉันจัดไปแล้ว แล้วก็พวกผักสดนี้จัดไปแล้ว เดี๋ยวจะให้เพื่อนๆเห็นท้ายคลิปว่า ดิฉันจัดอะไรบ้าง โอเคไหม ข้าวโพดก็มีเห็นไหม เครื่องต้มยำก็มีนะอืม มีเยอะ จะประมาณนี้สะอาดสะอ้านไหมเพื่อนๆ เขาทำเรียบร้อย อันนี้เส้น ดิฉันเอาสุถุงสีเขียว อันนี้ไม่ได้จัด จริงๆต้องจัดอันนี้มาด้วย แต่ไม่ได้จัด เดี๋ยวงวดหน้าค่อยไปจัด ไปกับคนขับรถรีบๆไงคะ แต่ถ้าไปกับเพื่อนนี่เราได้คิดนาน เราได้เดินเป็นสองชั่วโมงอะไรเงี้ย แต่นี่แป๊บเดียวครึ่งชั่วโมงเขาบอกเร็วๆๆดิฉันก็ต้องรีบค่ะเพื่อนๆค่ะ แบบนี้ค่ะ ได้ข้าวดำมาด้วย เขาบอกว่า black rice แต่เราไม่รู้ว่าเป็นข้าวเหนียวดำหรือว่าข้าวอะไรคะ ดิฉันก็เลยเอาไปนึ่งค่ะเพื่อนๆค่ะ อร่อยนะ เนี่ยข้าวดำน่ะ อยู่ข้างล่างเมื่อกี้ เดี๋ยวจะให้ดู เดี๋ยววันหลังจะนึ่งให้ดูเนี่ยเนี่ยเพื่อนๆ หอมมากสงสัยมาจากเมืองไทยแล้วเขาก็มาแพ็คเป็นยี่ห้อของเขา เขาฉลาดไงคะเพื่อนๆค่ะ เสร็จแล้วก็จะได้แบบนี้ค่ะ อันนี้คือถึงบ้านแล้วได้แบบนี้แล้ว ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ เพื่อนๆค่ะดิฉันมาไม่ถึงตรงนี้แน่ ถ้าไม่มีเพื่อนๆ ขอบคุณทุกการสนับสนุนทุกกำลังใจ ทุกแรงผลักดัน การรับชมของท่านมีประโยชน์และก็มีความหมายกับดิฉันมากมายเสียเหลือเกินค่ะเพื่อนๆค่ะ ขอบคุณนะคะ I love you ค่ะ Bye.